สวัสดีค่ะ同学们好สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกับเราซื้ออีกแล้วนะคะ เด็กๆ วันนี้มาเจอเราซื้อก็ต้องมาเรียนภาษาจีนกับเราซื้อนะคะ สไลด์แรกของเรานะคะ ก็จะเป็น快乐学汉语快乐学汉语แปลว่าสนุกสนานเรียนภาษาจีนนั่นเองนะคะ นักเรียนคงได้ยินประโยคนี้คือบ่อยมากแล้วใช่ไหมคะ快乐学汉语快乐แปลว่าสนุกสนานนั่นเองนะคะทีนี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะอยู่ในบทที่3นะคะ เราจะอยู่ในบทใหม่แล้วนะคะ บทที่3ของเราจะเป็นตี้สานเคอตี้สานเคอแปลว่าบทที่3นะคะซานแปลว่า3นะคะ ซานแปลว่า3ทีนี้นะคะ บทที่3ของเราค่ะ จะเป็นเรื่องนี้เลยค่ะ你好吗你好吗นักเรียนเคยได้ยินไหมคะ你好吗แปลว่าเธอสบายดีไหม หรือว่าคุณสบายดีไหมนั่นเองนะคะ你好吗你好吗แปลว่าเธอสบายดีไหม หรือว่าคุณสบายดีไหมก็ได้นะคะ你แปลว่าคุณหรือว่าเธอก็ได้นะคะทีนี้นะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มเรียนในบทนี้นะคะ เราซื้อเขาฝากหนึ่งเรื่องค่ะ อันนี้เลยค่ะ เรื่องหนังสือเรียนของเรานั่นเองนะคะ หนังสือเรียนภาษาจีนของเรานะคะ ใครมีหนังสือแล้วบ้างคะ ถ้าใครมีหนังสือแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านแล้วใช่ไหมนักเรียนเนี่ยไปหยิบหนังสือมาก่อนเลยนะคะ ทั้งสองเล่มเลยนะคะ นักเรียนไปหยิบหนังสือมาก่อนเลยนะคะ นักเรียน stop หยุดกดหยุดวิดีโอของเราซื้อก่อนนะคะแล้วไปหยิบหนังสือมาเลยนะคะ ถ้าใครไปหยิบหนังสือมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็มาดูหนังสือไปพร้อมกับเราซื้อนะคะ ว่ามีแบบไหนบ้างนะคะ หนังสือแบบแรกนะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ตรงหน้าจอนะคะซ้ายมือนะคะ เป็นหนังสือแบบเรียนนะคะ ตามตรงหน้าจอเลยนะคะ แบบเรียนนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลือง แล้วก็จะเขียนตรงนี้นะคะ ตรงช่องกลมๆตรงนี้นะคะ ก็จะเขียนว่าแบบเรียน4นะคะ แบบเรียน4นะคะ แบบเรียน4ก็แปลว่าหนังสือเรียนของเรียนชั้นป .4 นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกฝั่งนึงค่ะจะฝั่งขวามือนะคะ ตรงหน้าจอฝั่งขวามือนะคะ จะเป็นหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ หนังสือแบบฝึกหัดนะด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวๆ แล้วก็จะเป็นขอบสีเหลืองนะคะแล้วก็จะมีตรงนี้ค่ะที่เขียนว่าแบบฝึกหัด4นะคะ แบบฝึกหัด4ก็จะแปลว่าเป็นหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนชั้นป .4 นั่นเองนะคะ มีหนังสือแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนเอาหนังสือมาแล้วนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้มาเอาหนังสือเรียนที่โรงเรียนนะคะ ก็หาเวลาที่ผู้ปกครองนะคะ เราคือรบกวนผู้ปกครองนะคะ ถ้าผู้ปกครองเนี่ยมีเวลาว่างสัก ไม่มากนะเราซื้อนักเรียนก็แบบให้ผู้ปกครองนะคะ หาเวลาที่สะดวกนะคะมาเอาหนังสือที่โรงเรียนได้เลยนะคะ มาเอาหนังสือได้เลยนะคะที่โรงเรียนนะ เป็น2เล่มนะคะมี2เล่มนะแบบเรียนแล้วก็แบบฝึกหัดนะคะเราซื้อรบกวนผู้ปกครองนะคะหาเวลาที่สะดวกนะคะหรือว่าหาเวลาว่างนะคะนำนักเรียนมาก็ได้นะคะหรือว่าผู้ปกครองจะมาแค่ผู้ปกครองคนเดียวก็ได้ค่ะเอาหนังสือเรียนที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็ สำหรับใครที่ยังไม่มีหนังสือเนี่ยต้องรีบมาเอาแล้วนะคะเพราะว่าสำหรับอาทิตย์หน้าเนี่ยสำหรับสัปดาห์หน้านะคะเราซื้อจะให้นักเรียนเนี่ยได้ทำกันในแบบฝึกหัดในหนังสือแล้วนะคะเล่มนี้นะคะเราซื้อจะให้นักเรียนได้ทำใน กันในแบบเล่มนี้นะคะให้ทำงานแล้วก็ให้ทำการบ้านในเล่มนี้นะคะเราซื้อเนี่ยก็จะให้นักเรียนทำหน้าแรกเลยค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะไม่ใช่สัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้านักเรียนก็จะได้ทำกันในหน้านี้นะคะ โอเคค่ะวันนี้เรามาเรียนกันก่อนนะคะ ในหนังสือถ้ามีหนังสือแล้วเปิดหนังสือเล่มแบบเรียนนะคะหนังสือเรียนนะคะเล่มนี้นะคะที่มีขอบสีขาวนะคะแล้วก็ด้านในสีเหลืองนะคะตรงหน้าปกนะคะแบบเรียนนะตามหน้าจอเลยนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปหน้าที่9ค่ะนักเรียนคะเปิดหนังสือเรียนไปหน้าที่9นะคะหน้าที่9นะคะเจอไหมคะหน้าที่9ก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะเป็นคำศัพท์นะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องคำศัพท์นะคะมีทั้งหมด6คำนะคะวันนี้เราจะเรียนคำศัพท์6คำของหน้าที่9นะคะหน้าที่9นะคะที่เราซื้อข้ามมาจากหน้าที่8นะคะเพราะว่าหน้าที่8เนี่ยจะเป็นประโยคนะคะนักเรียนถ้าเป็นประโยคเนี่ยเดี๋ยวเราจะอ่านประโยคไม่ได้เราต้องมารู้คำศัพท์ก่อนใช่ไหมคะนักเรียนก็จะมาดูหน้าที่9ก่อนนะคะหน้าที่9ก่อน หน้าที่9ของเรานะคะดูสำหรับใครที่ตอนนี้ยังไม่มีหนังสืออยู่ในมือนะคะดูไปกับเราซื้อในสไลด์ได้เลยนะคะดูตรงหน้าจอนะคะสำหรับใครที่มีอยู่แล้วก็ดูไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะคะเผื่อดูตรงหน้าจอแล้วหน้าจอโทรศัพท์อาจจะเล็กไปดูตรงในหนังสือก็ได้เหมือนกันนะคะเหมือนกันเลยนะคะโอเคค่ะมาดูคำที่1ค่ะคำว่าเชิงฉือมีคำว่าเชิงฉือเหมือนกันเลยใช่ไหมคะด้านบนด้านบนนะคะด้านบนนะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะอ่านว่าเชิงฉือแปลว่าคำศัพท์ค่ะเชิงสือแปลว่าคำศัพท์นะคะคำศัพท์คำแรกค่ะอ่านว่านี้ห่าว นี้ห่าวนี้ห่าวแปลว่าสวัสดีนั่นเองค่ะต่อไปคำที่สองนะคะคำที่สองอ่านว่ามา มาแปลว่าไหมนะคะมาแปลว่าไหมนะคะต่อไปคำที่สามค่ะคำว่าเหิน เหิน เหินเหินแปลว่ามากนะคะเรานักเรียนคะเราซื้อลืมเปลี่ยนให้นะคะเราตัวเพื่อฉี่นะคะแปลว่ามากนะคะแปลว่ามากนะข้ามไปนะคะแปลว่ามากนะคะต่อไปค่ะ คำว่าต่อไปคำที่สี่นะคะ อ่านว่าเสีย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 แปลว่าขอบคุณนะคะเสียเสียขอบคุณนะคะต่อไปคำหนึ่งค่ะคำว่าเน เนเนแปลว่าหล่ะนะคะ เป็นคำเสริมน้ำเสียงนะคะ เช่น คุณกินข้าวหรือยังล่ะ คุณไปโรงภาพยนตร์หรือยังล่ะประมาณนี้นะคะเนแปลว่าล่ะนะคะเนอ่านว่าเนนะคะ แปลว่าล่ะ แล้วก็คำสุดท้ายค่ะคำนี้เลยค่ะคำว่าเย่ เย่แปลว่าก็นะคะ เย่แปลว่าก็นั่นเองค่ะ เป็นไงคะ6คำนะคะ นักเรียนที่มีหนังสือนะคะ ก็ลองอ่านไปพร้อมกับเราซื้อนะคะคำนี้ค่ะ มี6คำนะคะคำแรกค่ะคำที่1อ่านว่า你好你好แปลว่าสวัสดีนะคะคำที่2อ่านว่ามา มาแปลว่าไหมนะคะคำที่3อ่านว่าเหิน เหินแปลว่ามากค่ะคำที่4อ่านว่าเสียเสีย เสียเสียแปลว่าขอบคุณนะคะคำที่5ค่ะอ่านว่าเน เนแปลว่าล่ะนะคะคำที่6ค่ะอ่านว่าเย่ เย่แปลว่าก็นะคะ เป็นไงคะนักเรียน6คำนี้ยากไหมคะคำว่า你好吗很很谢谢呢也你好吗很谢谢呢แล้วก็เย่เป็นไงคะยากไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะคำศัพท์ก็ ตัวอักษรจีนก็เขียนไม่ยากเท่าไหร่นะคะมีคำหนึ่งที่เขียนยากๆอยู่ก็คือคำว่าเสียเสียใช่ไหมคะนักเรียนนะก็ถ้าดูจากหน้าจอไม่ชัดก็ไปดูในหนังสือได้นะคะก็เขียนตามหนังสือนะคะเพราะเดี๋ยวเราซื้อมีการบ้านเหมือนกันนะคะการบ้านของเราซื้อเนี่ยวันนี้นะคะให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะนักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะ แต่ก่อนจะไปการบ้านนะคะเราจะขออธิบายคำศัพท์เมื่อกี้ก่อนนะคะคำว่าหนีห่าวนะคะหนีห่าวแปลว่าสวัสดีนักเรียนก็สามารถใช้ทักทาย ทั่วไปได้เลยนะคะไปเจอใครก็สามารถพูดคำว่าหนีห่าวเจอเราซื้อก็พูดคำว่าหนีห่าวก็ได้นะคะเจอใครก็ตามพูดคำนี้ได้เลยค่ะหนีห่าวแปลว่าสวัสดีนะคะคำว่ามาแปลว่าไหมนะคะมาแปลว่าไหมเนี่ยไหมเนี่ยก็จะเป็น อยู่ใน คำสุดท้ายของประโยคนะคะอยู่คำสุดท้ายเช่นแบบบอกว่า 你去吗คุณไปไหมอย่างเงี้ยนะคะต่อไปคำว่าเหินแปลว่ามากนะคะเหินแปลว่ามากถ้าเอามาใส่ในประโยคก็จะเป็นแบบเดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะคะจะเป็นประโยคที่ว่า我很漂亮我很漂亮แปลว่าฉันสวยมากนั่นเองนะคะโอ้โหเราซื้อสวยมากเลยนะคะ很แปลว่ามากนะคะเพียวเลี่ยงแปลว่าสวย我很漂亮ก็จะแปลว่าฉันสวยมากนั่นเองนะคะแล้วประโยคนี้เราก็สามารถเอาไปพูดได้เหมือนกันนะคะต่อไปคำที่สี่ค่ะคำว่าเสียเสียนะคะเสียเสียแปลว่าขอบคุณนะคะนักเรียนก็ไม่ว่าจะใครเนี่ยให้ของเรามาไม่ว่าจะเป็นของเล็กๆน้อยๆนะคะนักเรียนก็สามารถพูดคำนี้ได้นะคะคำว่าเสียเสีย เสียเสียแปลว่าขอบคุณนั่นเองค่ะอาจจะเขียนยากนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่ได้ยากมากนะคะนักเรียนก็ลองฝึกเขียนดูนะคะต่อไปค่ะคำที่5นะคะอ่านว่าเน เนแปลว่าล่ะเนแปลว่าล่ะนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่6อ่านว่าเย่ เย่แปลว่าก็นะคะ เย่แปลว่าก็ ก็อย่างเช่น บอกว่าฉันก็อยากกินข้าวผัดฉันก็อยากกินข้าวผัดอย่างเงี้ยก็มีคำว่าก็คำว่าเย่ก็จะเป็นประโยคว่า 我也想吃我也想吃炒饭ฉันอยากกินข้าวผัดนะคะข้าวผัดภาษาจีนพูดว่า炒饭นะคะ炒饭แปลว่าข้าวผัดนั่นเองค่ะทีนี้มาดูการบ้านกันเลยนะคะ การบ้านเนี่ยให้นักเรียนนะคะ เขียนคำศัพท์นะคะ6คำลงในสมุดนะคะ ครั้งนี้เราซื้ออารมณ์อร่วยให้เขียนลงในสมุดนะ ให้เขียนลงในสมุด6คำนะคะ ตรงนี้เป็นเลข6นะคะ เราซื้อไม่ได้เปลี่ยนนะคะนี่เป็นเลข3ที่จริงเป็น6คำนะคะ ตามนี้นะคะ6คำนะเขียนมา3ข้อนะคะ เขียน6ข้อนะคะ ตามนี้นะคะ ถ้านักเรียนนะมองจากสไลด์ของซื้อไม่ชัดนะคะ นักเรียนก็สามารถดูในหนังสือได้เลยนะคะ6ข้อนะคะ ในหนังสือหน้าที่9นะคะ นักเรียนค่ะ ถ้ามีหนังสือแล้วดูในหนังสือได้เลยนะคะ เหมือนกันเลยนะคะมีคำว่านี้ห่าวแปลว่าสวัสดี มีคำว่ามาแปลว่าไหมมีคำว่าเหิดแปลว่ามาก มีคำว่าเจเสียแปลว่าขอบคุณ แล้วก็เนแปลว่าล่ะ และเขียนวงเล็บไปด้วยนะคะ เป็นคำเสริมน้ำเสียงนะคะ แล้วก็คำสุดท้ายค่ะคำว่าเย่แปลว่าก็นะคะ เราซื้อขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มี หนังสือหรือว่ายังไม่ได้มาเอาหนังสือเรียนภาษาจีนนะคะ ให้มาเอาด้วยนะคะ เพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราซื้อจะให้นักเรียนได้ทำการบ้านแล้วก็ได้ทำงานในหนังสือแบบฝึกหัดแล้วนะคะ ไม่งั้นจะไม่มีงานมาส่งเราซื้อนะคะ จะไม่มีงานมาส่งเราซื้อนะคะ เพราะว่าเราซื้อจะให้ทำตั้งแต่หน้าแรกเลยนะคะ ตั้งแต่หน้าแรกของหนังสือแบบฝึกหัดเลยนะคะ แต่วันนี้นักเรียนต้องจดลงไปในสมุดก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะ แต่ครั้งหน้าก็อย่าลืมนะคะ เราซื้อเน้นย้ำนะ ว่าให้มาเอาหนังสือด้วยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีหนังสือตอนนี้นะคะ เราซื้อรบกวนผู้ปกครองนะคะ หาเวลาว่างนะคะหาเวลาที่ผู้ปกครองสะดวกนะคะ มาเอาหนังสือภาษาจีนให้กับบุตรหลานของท่านนะคะ เพราะว่าสัปดาห์หน้านะคะ เราซื้อให้ทำในแบบฝึกหัดแล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การสอนภาษาจีนก็มีเพียงแค่นี้ แต่อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ เขียนลงในสมุด 6 ข้อนะคะ 6 ข้อตามนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายมาให้เราซื้อในไลน์ส่วนตัวเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ หากมีใครสงสัยเกี่ยวกับหนังสือเรียน หรือว่าสงสัยเกี่ยวกับการเรียนในวันนี้นะคะ ก็สามารถทักมาหาเราซื้อได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ใจเจี้ยนค่ะ